ตรงนี้ก็สามารถชมพลุได้นะคะ นี่ตรงนี้เลยนะ วิวดีเลยแหละ หอม นี่สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่พัทยาอีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปเข้าพัก ที่โรงแรมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอแวะเติมกาแฟหน่อย วันนี้ก็แวะเติมง่ายๆนะคะสตาร์บัคนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมเลยนะ
Now, feels like you're looking for something better. Uh-huh, uh-huh. Is this what you want now? Or is it because you can't forget her? Uh-huh, uh-huh. I can't keep pretending.
เย้ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่หมีมาพักกันที่ Holiday Inn พัทยานะคะ ไทยห้องที่เราพักวันนี้ก็คือ One King Standard Beach View นะคะ แล้วเบียร์ก็ขอ High Floor มาก็ High Floor จริงๆนะคะ ได้ชั้น 20 นะคะ โอเค เราจองมาราคาเท่าไหร่นะพี่หมี
3,000 กว่าบาท
3,500 บาทนะคะ ผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นราคาเต็มก็น่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ ห้องนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันไป นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ แล้วก็เป็น body lotion นะคะ แล้วก็นี้ body wash มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอเค อ่างล้างหน้ามีอันเดียวนะ แต่ว่ากระจกบานใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น shower box นะคะ shower box ก็จะมีเป็นแชมพู conditioner นะคะ body wash ให้นะ แล้วก็มีเป็น hand shower เนาะ ไม่มี rain shower นะคะที่นี่แล้วก็นี้เป็นโถชักโครกนะคะ แล้วก็มีสายฉีดชำระด้วยนะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเตารีดที่รองรีดให้นะคะ ไม้แขวนเสื้อ ชุดคลุมอาบน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนราวตากผ้าค่ะ เราสามารถเอาไปตากที่ตรงระเบียงได้ แล้วก็มี slipper ด้วย นะ โอเค ข้างนี้ก็จะมีตู้เซฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีไดร์เป่าผมนะคะ สาวๆ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ นี่ก็มาดู เตียงนะคะ เตียงนี้เป็น king size นะคะ ก็ประมาณ 6 ฟุตเนาะ ส่วนหัวเตียงเขาก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ master ไฟอยู่ฝั่งนี้เนาะ โอเค ต่างๆในห้องแล้วก็มีช่องเสียบปลั๊กนะคะ 1 ช่องนะ มาดูฝั่งนี้มั่ง มีเหมือนกันไหม มีเหมือนกันเลย ไฟสามารถ control ได้เหมือนกันนะคะสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟ 1 ปลั๊กนะ แล้วก็อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธเนอะพี่หมี แล้วก็มีนาฬิกาปลุกด้วย นะ โอเค แล้วก็หมอนนะคะ มีให้เลือกแบบ soft แล้วก็แบบ firm นะคะ firm อยู่นะ ตอนแรกเห็นแบนๆ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นอนพี่หมีคืนนี้ โซฟา ดีนะ นอนดูวิวตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็นั่งกินอะไรกรุบกริบนะคะ มามุ่งมาม่า ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ จอใหญ่อยู่เนาะพี่หมี ประมาณ 40 กว่านิ้วได้นะคะ แล้วก็ มีเมนู อันนี้ In Room Dining นะคะ สั่งมาทานได้ แล้วก็ทุกคืนวันเสาร์นะคะ เขาจะมีเป็น International นะคะ and Seafood Buffet นะคะ ท่านละ 1,190 บาทนะคะ เดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีก็ดูอีกทีนึงว่าจะ ทานที่นี่ไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นสั่งเป็น in room มาเนาะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็น complimentary นะคะ ก็คือชากาแฟทานได้หมดเลยนะคะ น้ำดื่มได้ 2 ขวดเนาะ ตู้เย็นอยู่นี่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรแช่ไว้นะ เราก็สามารถซื้ออะไรมาแช่ทานได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดู sea view ของเราดีกว่า นี่มาดูระเบียง sea view ของเรานะคะ วันนี้เรามามีงาน Music Festival พัทยาพอดีเลยนะ ตอนเย็นก็น่าไปเดินกินตรงนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ที่โรงแรมนี้นะคะ เบียร์ว่าตอนช่วงที่มี งานพลุพัทยา ตรงนี้ก็สามารถชมพลุได้นะคะ นี่ตรงนี้เลยนะ วิวดีเลยแหละ แต่ว่าอาจจะต้องแบบแจ้งพนักงานว่าขอเป็นห้องฝั่งเนี้ยจะเห็นชัดนะคะ ที่นี่ก็เหมือนจะ sea view แบบ partial เนี่ยเกือบทุกห้องเลยนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนมื้อเย็นละกันเนาะไป Facility ของโรงแรมนะคะ ก็จะมีทั้ง Kids Club นะ เขาก็จะมีเป็นห้องเลยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรม มีตารางกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนสระว่ายน้ำก็จะแยกเป็น2สระเลยสระของน้องๆหนูๆนะคะ แล้วก็ส่วนสระของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านหน้าโรงแรมนะคะ ก็จะ take view ชายหาดพัทยาไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ อยู่ชั้น 5 ชั้นเดียวกับสปานะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน โอ้เครื่องเล่นเยอะอยู่นะ พี่หมีมาเล่นเปล่า เนาะ ไม่มีคนเล่นเลย เนี่ยลู่วิ่งเครื่องใหญ่เลย ก็เป็น Facility โดยรวมนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีขอตัวไปพักผ่อนจริงๆแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันทีตอนมื้อเย็นนะไป ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ ก็สั่ง in room service มาทานนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปทานร้านอาหารของโรงแรมที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่อยู่แบบติดหน้าหาดอะไรเงี้ย แต่ว่าฝนตก แล้วก็เนี่ยเพิ่งหยุดไปเมื่อสักแป๊บนี้เองนะคะ หลังจากที่เราแบบสั่ง in room ไปแล้วนะคะ โอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูว่าเบียร์สั่งอะไรมาทานบ้างนะคะ นี้ของพี่หมีกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบชิ้นใหญ่มากเลยอะ
อ๋อกินจริงจังมาก
นะ จริงจังเลยอะ โอเค
อืม
แล้วก็ อะไรอะ ปีกไก่ทอดสไตล์ไทยนะคะ
อะไรอ๋อพี่ชายอ๋อ อืม
โอเค เอาไว้กินเล่นกรุบกริบ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมายังไง <laughs> ไม่เข้าพวกใช่ไหม
อืม
โอเค อันนี้ของเบียร์เป็น pork chop นะคะ
อืม
เนี่ยเข้าพวกแล้วนะคะ แล้วก็แบบเสิร์ฟพร้อมแบบสลัดกรุบกริบนะโอเค
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเบียร์กับพี่หมีขอตัวไปทานมื้อเย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันทีตอนอาหารเช้านะคะ พรุ่งนี้6โมงเช้าเลยจ้า เขาให้จองเป็นรอบนะ เบียร์ก็เลยจองรอบเช้าสุดไว้
อืม
นะ โอเคนั้นเดี๋ยวขอตัวไป ทานมื้อเย็นก่อนนะคะ ก็ทานไปชมวิวสวยๆไปนะ ตรงนี้วิวดี ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ อยู่ที่ชั้น 4 เนาะเขาก็มีรอบให้เลือกนะคะ เบียร์ก็เลือกรอบเช้าสุดเลย 6 โมงเช้านะไป เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารเช้ากันนะคะ ก็เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอโซนแบบชากาแฟอะไรเงี้ย กาแฟก็กดได้เลยนะ มีทั้งแบบลาเต้ เอสเปรสโซ่อะไรอย่างงี้นะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ขนมปังนะคะ โซนเบเกอรี่นะ เดนิส เยอะอยู่นะ
อืม
แล้วก็มีพวกเป็นขนมปังเอามาปิ้งนะคะ มีครัวซองด้วยนะ เนยแยมต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปิ้งขนมปังเนาะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งกับหัวหอม นะคะ มันฝรั่งอบเลย ไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ครับ ก็มะเขือเทศย่างนะคะ โอ้ ตรงนี้จะเป็นโซนแพนเค้กวาฟเฟิล แยมน่ากินมากเลยอ่ะ แยมเชอร์รี่กับบลูเบอร์รี่ โอเค อันนี้ก็จะเป็น egg station นะคะ สั่งได้ มีหลายแบบนี่ มีไข่ดาวนะคะ scramble แล้วก็มีออมเล็ตนะคะ ไข่ต้มก็มีเนาะ อันนี้จะเป็น อาหารไทยนะคะ ไก่ผัดถั่วดำแล้วก็ถั่วลันเตานะคะ ไม่เคยเห็นนะ ไม่รู้อันนี้งง ผัดกุ้งใส่บรอกโคลี่ ก็ผัดหมี่ใส่ไก่นะคะ ก็อันนี้อะไรอะถั่วแดงอบ ในซอสมะเขือเทศ โอ้ ตรงนี้เป็นโซน cold cut นะคะอุ๊ย cold cut น่าทานมากเลยอะ อุ้ยมีบีชีสด้วยนะคะ มีชีสต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ผลไม้นะคะ ทานกับพวกชีสนะคะ แล้วก็มี สลัดบาร์ด้วยนะคะ แบบ dressing มีหลายแบบมากเลยนะ ตรงนี้ก็ยังมีตู้กดกาแฟอีกตู้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมซีเรียลต่างๆนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย แล้วก็มีพวกผลไม้อบแห้ง แล้วก็แบบถั่วทานกับซีเรียลด้วย นะ โอเค อันนี้ก็เป็นข้าวสวย นะคะ แล้วก็ แกงเขียวหวานเจนะคะอันนี้เป็นแบบเจนะ แล้วก็มีแกงถั่วอินเดีย นะคะ ก็อันนี้ ซาโมซ่าแน่ <laughs> ไม่เคยทานเหมือนกันนะคะอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรอะ ซัมบาซุป เป็นอาหารอินเดียอีกนะคะอุ๊ยอาหารอินเดียเยอะมากเลย โอเค แล้วก็อันนี้ เนี่ยวาดา อันนี้เบียร์ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ อันนี้พูรี่ นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบพวกซอสแบบอินเดียต่างๆนะ อย่างมีซาลาเปาไส้ไก่นะคะ โอเค อันนี้จะเป็น ไม่แน่ใจ อ๋อข้าวต้มไก่ นี่ข้าวต้มไก่ แล้วก็นี่เครื่องเคียงต่างๆนะคะ น่าทานเลย มีกุนเชียงไก่ ไข่เค็มนะคะ ก็โซนนี้จะเป็นเน้นอาหารอินเดียนะคะ แล้วก็นี้จะเป็น station ก๋วยเตี๋ยว นะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำต่างๆนะคะ มีพวกน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ลนะคะ อุ้ยมีน้ำแตงโมด้วยนะคะ แล้วก็น้ำฝรั่งนะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนผลไม้นะคะ ก็มีหลายอย่างเลย มีมะละกอ สับปะรดนะคะ แก้วมังกร แตงโม แล้วก็มี fruit salad ทานกับโยเกิร์ตนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็รายอาหารเยอะพอสมควรเนอะนั้นเดี๋ยวเบียร์กับพี่หมีขอตัวไปตักอาหารเช้าทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเราได้อะไรมาทานกันบ้างนะไป โอเคค่ะ เราก็ได้อาหารมาทานพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ารายอาหารเขาก็หลากหลายอยู่เนาะ แล้วก็มีอาหารแบบอาหารอินเดียเยอะเลย เพราะว่าเมื่อวานเห็นก็คือมีกรุ๊ปทัวร์อินเดียเยอะนะคะ แล้วก็พวกไก่ๆหรือว่าอาหารที่เป็นแบบ vegetarian นะคะ ส่วนของเบียร์พี่หมีที่เอามาทานก็จะมีพวกขนมปังไส้กรอกนะคะ แล้วก็ของเบียร์ก็เป็นพวกโคคัตชีสนะคะ ของโปรดนะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็น่าทานนะ รู้สึกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ของพี่หมีก็คล้ายๆกันก็ไส้กรอก นะคะ ไข่ดาวเหมือนกัน แล้วก็มีอาหารไทยนะ แล้วก็มีข้าวต้มไก่ นะคะ โอเค ก็น่าจะตักมาทานประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยไปตักเพิ่มนะ โอเค ทริปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ 2 วัน 1 คืนนะคะ ที่ Holiday Inn พัทยานะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีร้าน อาหารหรือร้านกาแฟมาฝากนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็คือหลายๆคลิปของเบียร์นะคะ ทั้งพัทยาหัวหินนะคะ หลายๆที่เบียร์ก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารมาฝากนะคะ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูในช่องได้นะคะ วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ผมบอกจะกลับแล้วไง
ขอแวะเติมกาแฟก่อน มาร้าน Backstreet House นะ เห็นเขาบอกว่ากาแฟดีก็เลยแบบ ขับจากโรงแรมเมื่อกี้มา 5 นาทีเอง เดี๋ยวแวะก่อนกลับนะ เติมกาแฟหน่อย ได้กาแฟแล้วนะคะ ของพี่หมีเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ ของเบียร์เป็นลาเต้นะ พี่หมีจะเป็นเมส special bean นะคะ คอสตาริกานะคะ โมซาร์ทนะ โอเคเดี๋ยวลองดู หอม มันมีความกลิ่นเหมือนมีความบาลันดีนิดนึงอะแต่เมื่อกี้เขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันแบบเป็นแบบมีบาลันดีนะแต่ความรู้สึกอะมันเป็นประมาณนั้น แล้วก็ จะเป็นแนวประมาณคั่วกลางนะ ดีดีกลิ่นแบบนี้ยังไม่เคยถัดกินนะ อันนี้ลาเต้ของเบียร์จะเป็นเม็ด special bean นะคะ เป็นเมล็ดไทยนะคะ จากเชียงราย เป็น house blend ของทางร้าน ลอง โอ้ มัน กินของพี่หมีก่อนอ่ะกลิ่นของพี่หมีอะมันติดอยู่ในคออ่ะแล้วไม่เจอกลิ่นอันนี้เลยอ่ะตัวนั้นน่ะโอเคดีเลยอันนี้ก็แบบโอเคอยู่นะใช้ได้แล้วก็ที่ร้านเขามีแบบเมล็ดให้เลือกเยอะมากๆนะมีเมล็ดแบบน่าสนใจเยอะเลยนะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าอาจจะต้องมาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้ว บาย
ก็มาสรุปโรงแรม Holiday Inn พัทยากันนะครับ เอามาเรื่องแรกกันก่อนห้องพักเป็นยังไงบ้าง
อืมห้องพักก็ถึงแม้โรงแรมจะเปิดมานานแล้วเบียร์ว่าห้องพักเขาก็ยังดูแบบดูไม่เก่า
เขาดูแลไว้ดีนะ
นะคะ ใช่แล้วก็ facility ที่ต้องใช้ก็มีครบนะคะแล้วก็ที่นอนก็นอนสบายดีนะ
แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องวิวของห้องพัก
ใช่
วิวค่อนข้างแบบดีนะ โดยเฉพาะห้องเลขคี่ฝั่งซ้ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครจองก็แนะนำว่าถ้าใครอยาก take view ฝั่งป้ายพัทยาซิตี้อ่ะก็ บอกว่าเป็นขอฝั่งเลขคี่นะ ฝั่งซ้ายนะครับ
ค่ะ
และ Facility เป็นไงบ้าง
ก็มีหมดนะคะพวกสปา ฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำก็แยกเลยของเด็กกับของผู้ใหญ่เนาะของผู้ใหญ่ก็จะเป็นโซนแบบว่าเห็นวิวหน้าหาด
อืม อืม
take view ไปเลยสวยๆนะคะสระอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าก็เพียงพอกับการใช้งานเนาะ
อืม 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 โอเค ต่อไปมื้อเย็นเราสั่งเป็น in room service มา เพราะว่าเมื่อวานนึกว่าฝนมันจะตก นะ เป็นไงบ้าง
ใช่ ค่ะก็ตอนแรกคือแบบฝนมันตกอะแหละไอตอนที่เราสั่งเนี่ยยังตกอยู่แต่พอสั่งของได้ปุ๊บเอาหยุดตก
อืม เออ หยุดเฉย
ใช่ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปนั่งทานร้านอาหารของโรงแรมที่ตรงติดหาดนะคะก็คือข้ามถนนไปก็หาดแล้วอะ
อืม อืม
ก็รสชาติอาหารก็พอได้เนอะพี่หมีเนาะ
ได้ portion โอเคกับราคานะครับ
ก็ ใช่ค่ะก็ได้จานใหญ่
อืม
นะโอเคก็พอทานได้ค่ะ
ครับ ต่อไปมื้อเช้าเป็นไงบ้าง บุฟเฟ่อาหารเช้า
ก็ถือว่ารายอาหารเช้าเยอะพอสมควรก็คือมีครบอะจะเป็นพวกอาหารไทยนะคะอาหาร American breakfast นะคะผลไม้หรือว่าพวกเหมือนแบบ cold cut อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีครบแล้วก็ น่าจะเป็นเพราะว่ามี
กรุ๊ป
กรุ๊ปทัวร์เยอะด้วยนะคะเป็นกรุ๊ปอินเดียก็จะมีเป็นอาหารที่เป็น vegetable ด้วย
ครับ
นะคะ
อืม ต่อไปสุดท้ายเรื่องการบริการ
อืม การบริการ โดยรวมเบียร์ว่าดี
อืม
นะคะพนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เหมือนแบบพอเวลาเราเหมือนแบบต้องการความช่วยเหลือเงี้ยเหมือนเขาก็เข้ามาดูแลเลยโดยเฉพาะตรงอาหารเช้าอะน้องๆดูแลดีมากเลยนะ
อืม อืม
ก็คอยมาเก็บจานเก็บเร็วมากแล้วก็ตรงกาแฟเนี่ยก็คือจะเดินไป กดกาแฟเองอยู่แล้วน้องบอกว่าน้องก็เดินเข้ามาถามเลยว่าแบบคุณผู้หญิงต้องการอะไรอะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบไปกดกาแฟมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คอยดูแลแขกตลอด
โอเค งั้นสรุปว่าโรงแรมเนี้ยเหมาะกับใคร
ก็สายครอบครัวก็ได้อยู่นะ เพราะรู้สึกว่าตรงโซน Kids Club อ่ะเขามี
อืม
กิจกรรมให้เด็กๆเยอะนะคะบิวว่าถ้าบ้านที่มีเด็กเล็กหน่อยประมาณแบบสักแบบไม่เกิน10ขวบอ่ะน่าจะสนุกเพราะว่าเขาจะมีกิจกรรมให้น้องๆหนูๆทำอย่างเมื่อวานเบียร์กับพี่หมีเข้ามาก็มีแบบให้ทำคุกกี้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เช็คตารางของ Calendar ของ Kids Club Activity กับทางโรงแรมอีกทีก็ได้นะครับ
ได้
อันนี้ก็จะมีเป็นตารางอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกตรงหนึ่งที่แบบว่าน่ามาสำหรับโรงแรมนี้คือช่วงงานพลุพัทยานะคะโดยเฉพาะแบบ
รู้ อืม
take view ฝั่งเบียร์เนี่ยคือแบบเห็นเต็มๆเลยเนาะ
ใช่
เบียร์ว่าดีเหมาะ
ครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับโรงแรมในพัทยานะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ก็เลือกให้เหมาะกับตัวเราแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจโรงแรมอื่นๆก็ลองแวะเข้าไปดูในช่องได้นะครับมีอีกหลายโรงแรมในโซนพัทยาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็วันนี้เบียร์กับพี่หมีก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ